สาธิตการดึงข้อมูล DMG 8000 นะครับผม อันดับแรกก็เข้าไปตั้งในส่วนของ LAN ก่อนนะครับ ว่าจะใช้ IP อะไร ไปที่ M07 ครับ COM 1 แล้วก็ IP address ครับ อย่างอันนี้ผมตั้งเป็น 192.168.1.55 เนาะ นะครับ เราสามารถกดปุ่มวงกลมแล้วก็เพิ่มลดได้เลย เสร็จแล้วก็กดปุ่มเมนูครับ ไอ้3ขีดเนี่ยแหละ ออกมา เสร็จแล้วนะครับ เราก็เสียบสายแลนนะครับ เข้ากับคอมพิวเตอร์ แล้วก็มาที่เบราว์เซอร์นะครับ ก่อนมาเข้าเบราว์เซอร์มาโทษทีเมื่อกี้ลืม ก็ start ครับ แล้วก็ Control Panel แล้วไปที่ Network Sharing ซึ่งของผมจะเป็น Ethers 1 แล้วก็ Property ครับ IPC ใส่ให้เหมือนกันนะครับผม สามเลขแรกเหมือนกัน แล้วก็เลขสุดท้ายไม่เหมือน เมื่อกี้55 อันนี้ผมใส่เป็น15นะครับ ก็จะไม่เหมือน ส่วนอันนี้ซ้ำกัน 25250 แล้วก็กดได้เลยครับ แล้วเราก็เข้า IP เลยนะครับ 192.168.1.55 ตัด Wi-Fi ออกด้วยนะครับ พอขึ้นอย่างนี้มันจะขึ้น password ให้ login ครับ ใส่ 2,000 นะครับ Enter 1 ที กดสีส้ม 1 ทีครับ แล้วไปที่ Data Log ตอนนี้ Memory ไว้ 8 ค่านะครับผม ผมจะ edit นะครับ ก็คือกด edit นะครับ มันก็จะขึ้นสีส้ม พอขึ้นสีส้มเนี่ย เราก็จะเลือก clear data เลยนะครับ เราเลือกครับผม อันแรกก็เป็นโวลต์ลายลายก็ได้ นะครับ ก็ทั้งหมด ลายสามัญนะครับ กระแสนะครับ สามัญ กิโลวัตต์ วัตต์ total ครับ วัตต์ total ปกติ จะใช้เป็นค่า max เพราะว่า เอาไปทำเป็นค่า demand นะครับ แล้วก็หน่วยไฟ จะเป็น kWh บวก sum TOT นะครับ จะเป็น average อันนี้ก็คือพื้นฐาน 8 ค่านะครับผม ส่วนถ้ามากกว่านั้น เช่นเราจะเอา harmonic THD volt โวลต์ที่เป็นลายลาย เฟส1เอ้ย ไม่ใช่เฟสคู่1คู่2แล้วก็คู่3นะครับ กระแส TD แล้วก็ มันจะได้ทั้งหมด 32 ค่านะครับ ตอนนี้ก็คือ 14 นะครับผมก็ได้อีก 19 ค่าเฮ้ย 10 16ก็สามารถเพิ่มได้ครับ ก็จะเนี่ยครับ Harmonic โวลต์ นะครับ แอมนะครับ กี่ออเดอร์ครับ เลือกได้หมดนะครับ สูงสุดเลือกที่ได้ที่สูงสุดที่ 15 นะครับ เมื่อได้เสร็จแล้วเราก็เซต timing ในการสแตมป์นะครับ อย่างอันนี้ผมจะเอาทุกๆ3 วิแล้วกันนะครับ จะได้เห็น นะครับ ก็เป็น 00 00 ชั่วโมงนะครับ 00 นาทีนะครับ แล้วก็ 2 วิแล้วกันนะครับ จะมี loop กับ play นะครับที่ติ๊ก แล้วก็กด write config นะครับ พอมาดูที่มิเตอร์นะครับ ก็ จะตามที่เซตเลยนะครับ 14 พารามิเตอร์ ทุกๆ 2 วินาทีนะครับ แล้วก็เป็น loop ซึ่งมันจะtotal time ว่าถ้าบันทึกแบบนี้ มันจะได้ทั้งหมด 14 ชั่วโมงนะครับ ซึ่งเนี่ยครับ record มันจะนับ อย่างนี้เลย real time ไปเรื่อยๆ 17 18 19 อย่างเงี้ยครับ ซึ่งปกติเราใช้กัน 10 นาที 15 นาทีเนาะ มันก็จะ cycle มันก็จะช้ากว่านี้นานกว่านี้ครับผม อันนี้ได้ 20 record แล้วเดี๋ยวผม ลองดึงให้ดูนะครับ ก็ไปที่ Data Log แล้วก็ดาวน์โหลด Data นะครับ นี่ครับ มันจะขึ้นมาเลย กดปุ๊บ มันจะเป็นไฟล์ Excel นะครับผม เนี่ยครับ ก็คือจะออกค่ามาเป็นอย่างนี้เลย Stamp Time วันที่ Time แล้วก็ค่าที่ เราเลือกบันทึกนะครับ ค่าโวลต์เนี่ยครับ ก็จะสแตมป์ออกมาอย่างนี้เลย นะครับผม สแตมป์ตามที่เราเลือกนะครับ มาถึง เมื่อกี้เลือกสุดที่ THDM ก็จะมีหมดนะครับผม ก็สามารถนำค่าไปใช้ต่อได้ ขอบคุณครับ